มีครั้งแรกของเรา
เป็นไง
ตื่น
เป็น
บ้าง
เต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากค่ะ
เดี่ยว
เพราะว่าก็คือหนูอะมีความฝันว่าอยากจะมีแฟนมีตมาตั้งนานแล้ว เพราะแฟนๆก็เรียกร้องกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือยังไม่มีโอกาสได้จัดสักที เพราะว่าคิวงานหนูก็ค่อนข้างเยอะ พอพอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Lovely Plus ก็เลยได้เป็นโอกาสที่เหมาะสม ก็คุณเลิฟก็น่ารักมากค่ะ ก็เลยแบบจัดแฟนมีตให้ครั้งแรกที่เปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะ
อ่ะมันจะแบบ
ความพิเศษ
จัดหนักจัดเต็มอะไรขนาดไหนฮะของเรา
ยังไงบ้างคะ
คือความน่ารักของหนูมันมีเยอะอยู่แล้ว
โอเค
โอเคไหม
เอ อ
คือมานั่งมองความน่ารักของเราก็คือ
มานั่งมองความน่ารักของหนูกันก็ฟินแล้ว
แค่นั้นแล้ว
แล้วโชว์เธออะไรยังไงแฟนคลับจะได้เห็นอะไรบ้าง
เราเตรียมพร้อมเยอะไหมคะ
spoil แล้วเตรียมพร้อมค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้ก็คือจะมีโชว์ของหนูด้วย
อืม
เป็นโชว์ที่หนูแบบตั้งใจเตรียมมาให้ทุกคนพิเศษมากๆ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันกับแฟนคลับแบบใกล้ชิด เน้นว่าใกล้ชิดมากๆค่ะ
ก็เรียกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีปังทีเดียวเลยรู้สึกไงบ้างคะคิวแน่นเต็มเอียดเลย
สาธุ ก็ยังจ้างได้อีกอ่า <laughs> เป็นคนค่อนข้างงก
อืม
ก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีค่ะ เพราะว่าก็ตั้งแต่ต้นปีมามีผลงานออกติดติดๆกัน แล้วก็แล้วก็เหมือนมีแฟนๆเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีลูกค้าที่รักหนูเพิ่มขึ้น <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าจ้างได้อีกนะคะ
มูไหมมีมูมูหนักไหมก่อนหน้านี้แบบคือแบบจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
มูไหมคะ
ก็มูอยู่เหมือนกัน
เยอะไหมคะ
อืมเรามูยังไงบ้างของเราสำหรับตัวเราเองเราไปมูอะไรยังไงที่ไหนบ้าง
ค่ะ หนูคือเหมือนที่ที่หนูรู้สึกว่าหนูแบบสัมผัสได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่เขาพนมรุ้งที่บุรีรัมย์ค่ะ เป็นที่ที่เหมือนเอ่อปีล่าสุดหนูได้มีโอกาสไปขึ้นเสลี่ยงเป็นเหมือนรับบทเป็นพระแม่ภูปติน แล้วเหมือนหนูก็ไปขอพรมา
ค่ะ
แล้วสิ่งที่หนูขอหนูก็กำหนดระยะเวลาไป ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าก็คาดหวังอยากได้ในสิ่งที่แบบสิ่งที่เราขออย่างเงี้ยค่ะ สรุปพอกลับมาปุ๊บก็ได้ตามนั้นจริงๆ
อืม
หนูก็เลยกำลังจะกลับไปอีกเดือนนี้แหละค่ะ เหมือนไปขอบคุณท่านไปไปรำถวาย
ก็เป็นที่เดียวเลยที่เราแบบ
ใช่
ยึดถือยึดมั่นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนั้นคือเป็นเป็นวัดหรือว่าเป็นอะไรหรือว่า
เป็นเหมือนเขาพนมรุ้งอะค่ะ
ออกเป็นบนเขาเลย
ใช่ใช่จะมีปราสาทอยู่
ของเราเราคิดว่าสำหรับการมูของเราเนี่ยเรามีทริคอะไรไหมแบบว่าในการมูของเราทำให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าหนูก็ไปไหว้พระขอพรอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเชื่อเรื่องหนึ่งว่าเหมือนก็ต้องแบบมีบุญสัมพันธ์กัน ก็เลยทำให้แบบขอที่นั่นเราได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าขอมาหลายที่มันก็ไม่ได้ได้ทุกที่
ก็คือเราบนไว้ว่าคือรำถวายอย่างเดียวไม่มีของแบบว่าต้องมีอะไร
จริงๆไม่ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเหมือนบนละค่ะ
เราตั้งเป้าไว้
แต่ว่าพูดบอกกับเขาไว้ว่าถ้าเกิดได้แล้วหนูมีโอกาสที่เหมาะสมหนูจะกลับมาขอบคุณเขาโดยการรำ
ชุดใหญ่ไหมคะลำชุดใหญ่เลยไหมคะ
ก็ชุดใหญ่อยู่ค่ะ ตั้งใจ
ปกติในการมูอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เราแนะนำหรือเปล่า
<laughs> คุณแม่ก็แนะนำค่ะ คือคือคุณแม่อย่างที่รู้กันว่าคุณแม่ของหนูเป็นหมอดูใช่ไหมคะ แล้วหนูก็จะเช็คดวงกับคุณแม่ประจำอยู่แล้วอะ
บ่อยบ่อยมากน้อยแค่ไหนคะกับคุณแม่เนี่ย
ทุกครั้งที่มีปัญหาที่เรารู้สึกว่าเรายังอยากได้คำตอบในสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็ดูกันเลย ตั้งโต๊ะที่บ้านแล้วก็มาดูกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คุณแม่เป็นคนดูสายไหนผมว่าแบบ
เปิดไพ่
ทาง
เปิดไพ่เปิด
หรือว่ายังไง
อ่า
ไพ่ค่ะ
อืม
ตอนนี้มีกระแสหมอดูเยอะมากๆ
อือหือ
เราได้แบบแม่ได้เสพข่าวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ติด เออ
ด
มีทั้งดีแลู้วก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูกันค่ะ ก็เหมือนพอพอเริ่มมีกระแสเรื่องแบบหมอดูออกมาใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็ยังแซวคุณแม่อยู่เลยว่า แม่อย่านะ แม่ระวังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีค่ะ คุณแม่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรที่แบบนอกเหนือไปจากการดูดวงค่ะ ก็มีแค่การแบบดูไพ่เปิดดวงกันปกติธรรมดา
ก็คือแม่เป็นแบบมืออาชีพ
ดูให้เราคนเดียวเป็นอาชีพหมอดูหรือว่าดูให้เรา
อาชีพ เป็นอาชีพไหมครับ
เป็นเป็นอาชีพค่ะ
คนเดียว
อ๋อ
แต่ว่ารับดูดวงจริงจังเลยอะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นไง
ทุกวันนี้ก็รับคิวหนู แล้วก็รับดูตัวเองด้วยสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้เป็นหมอดูสุด
เราดูฟรีหรือว่ามีค่าครูให้แม่ไหมคะ
เออ
ค่าครูคุณแม่นี่มีแบบไม่สิ้นสุดเลยค่ะ
เออ
แรงมาก
ก็เรียกได้เลยว่าเป็นหมอดูส่วนตัวประจำตัวเราเลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้ดูที่อื่นเลยดูที่คุณแม่
เขาอ่ะถ้าติดต่อคุณแม่หนูต้องติดต่ออะไรแม่แม่
เออ
ติดต่อหนูไหมคะ
หมออะไรไหนดูซิเอาไปให้จะได้รู้ไงเอาเลย
เออผ่านหนุ่มไหมหรือยัง
อ่า
เดี๋ยวพี่โปร
ไง
หรือยังไงอ่ะ
เอาเลยเอาโปรโมทให้คุณแม่หน่อยสิอ่ะ
คุณแม่คุณแม่ใช้ชื่อว่าเออหมอพลอยไพ่พรหมยานค่ะไปหาดูกัน
เอ
เออ
ได้
อ
เออเราคนรอบข้างเราเพื่อนเรามีแบบได้ขอไปดูกับคุณแม่ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ได้ดูไหมคะอะไร
คือความลับนางฟ้านะคะ
เออ
ความลับนางฟ้าคือจริงๆหนูก็ดูได้ แล้วแล้วคนใกล้ๆตัวหนูก็จะให้หนูดูมากกว่า เพราะว่าแบบเหมือนแต่ละคนก็จะแบบพอเป็นคุณแม่ปุ๊บก็จะเหมือนกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ความลับเยอะอะค่ะคนแถวนั้นความลับเยอะ
ส่วนใหญ่ดูเรื่องอะไรคะ
ค่ะ
งานความรักเงินหรือว่าอะไรคะ
เรื่องแรกของหนูเป็นเรื่องเงินเลยค่ะ ดูเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันหนูเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดเรื่องงานเยอะค่ะ แบบอยากทำนั่นทำนู่นทำนี่เยอะไปหมดทั้งๆที่ทุกวันนี้ก็คือยังไม่มีเวลาไปพักผ่อนเลย แต่ก็คิดเรื่องงานตลอด
แล้วเรื่องความรักล่ะเราได้ดูหรือเปล่า เอ๊ ยังไงเออ
ความรักก็ดูบ้างดูบ้าง
เป็นไงไปในทิศทางไหนบ้างคะความรักเรา
อืม ไฟ
เอ้ยหลีกเลี่ยงนะเนี่ยหลีกเลี่ยง
ถ้ามาแนวนี้แสดงว่ามีคนคุยแล้ว
อืม
อ่าเพราะเป็นสีชมพู
อืม
ถ้ามาชี้ชี้อย่างเงี้ยแสดงว่ามี
จริงๆ อยากจะเตือนทุกคนว่าหมอดูอะเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่หมอดูทักแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะมีนะมีนะตอนนี้มีมีอ่ะมีคนคุยหรือยัง
เออ
คุณแม่บอกว่าความรักของหนูพูดไม่ได้แบบเปิดเผย
อื
อ๋อแสดงว่า
มเป็น secret
ถือเคสว่ามีความลับห้ามเปิดเผย
ห้ามเปิดเผย
เออ
คือถึงตอนนี้จะมีหรือไม่มีหนูก็ไม่กล้าพูดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าถ้าหนูพูดไปปุ๊บก็อาจจะแบบไม่มีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมีอยู่แล้วแล้วพูดไปก็อาจจะแบบไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยคือเรียกว่าเปิดเผยไม่ได้
เออ อ๋อ
เดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อน
เอามาเรื่องผลงานดีกว่า
ค่ะ
ละครตอนนี้ก็ปังมาแล้ว
ค่ะ
จะมีผลงานเพลงอีก เราคือครอบคลุมทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้
มีหลายอย่างที่หนูทำไม่ได้ค่ะหลายคนชอบพูดว่าแบบ ทำไมย่าทำได้ทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้ตั้งหลายอย่างเลยนะคะแต่ก็เพลงเป็นอีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบชอบมาตั้งแต่เด็กเหมือน
อืม
ประกวดงานวัดอะไรเงี้ยร้องงานบวชมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ก็เลยก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะมีเพลงของตัวเอง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสไป featuring กับหลายๆคนค่ะอย่างที่ปล่อยไปล่าสุดก็เป็นน้องอิงโกะพิกซี่อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็มีอะไรอีกนะลืม
อย่างนั้นหลายคนก็แซวว่าแบบ
ลำไยลำไยลำไย
อ๋อกับพี่ลำไย
เออเป็นสมาชิกคนที่สี่ของพิกซี่ได้เลยนะ
เออ
เออความน่ารักสดใสเข้ากับน้อง
เออ เออเสียงดีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาส
เออ
แล้วของเราเองล่ะซิงเกิลเราเองมีมามี plan ไหมว่าจะแบบจริงจังเมื่อไหร่นักร้องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าซิงเกิลของหนูเองก็ เป็น super secret อ่า
ๆทุกอย่างคือ secret หมดเลย
เปิดไพ่มาแล้วว่าวันนี้ยังเปิดเผยไม่ได้
secret <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มค่ะแต่มี plan
อืมสำหรับตัวเราเองเราเราอยากร้องเพลงแนวไหนเราชอบฟังเพลงแนวไหนอะไรยังไงบ้างคะ
คือหนูอ่ะเป็นคนชอบฟังเพลงแบบ เอาพูดตรงๆว่าหลากหลายแนวแล้วหนูก็แล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นผลงานหนูที่ที่ร้องเพลงกับหลายๆหลายๆศิลปินแล้วก็คนละแนวเลยแหวกแนวกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพลงของหนูเองอ่ะเดี๋ยวหนูขออุบเอาไว้ก่อนให้ทุกคนรอเซอร์ไพรส์กัน
อืม
เพราะช่วงนี้มีเพลงออกมาติดค่อนข้างติดติดกันอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่ลำไยนี้มาส่งเงียนแล้วเลยไหมหรือแบบเราจะมาแบบขนาดนั้นเลยปะ
เออจะได้เห็นเรา dance แบบจัดเต็มเลยหรือเปล่า
กับพี่ลำไยอ่ะก็คือต้องมีโยกย้ายอ่ะต้องมีแนวเต้นแนวอะไรอย่างงี้แน่นอน
อืม
แต่ว่าแนวเพลงอ่ะจะบอกว่าเป็นแนวเพลงที่ พี่ลำไยก็ยังไม่เคยทำแนวนี้มาก่อน เหมือนเขาแบบมาคุยกับหนูว่าแบบอยากให้อยากให้หนูช่วยช่วยช่วยเสนอเขาว่าหนูแบบ
อืม
ชอบแนวเพลงแนวไหนแล้วตัวเขาเองก็อยากที่จะแบบมาจอยกับหนูโดยที่เขาอยากลองอะไรใหม่
อืม เดี๋ยวต้องเคลียร์คิวเพื่อไปแบบทัวร์กับเขานะ
ๆใช่ค่ะ
อุ้ยมีเคลียร์ไว้แล้วเหรอ
เออ
เอ้ย
เห็นนะเธอเธอย้อนไปเรื่องนึงนิดนึงอย่างเรื่องดวงเราดูอะไรมาก็ตามเราเชื่อสุดใจแต่นะเกี่ยวกับดวงที่เราดูมาเนี่ยเราต้องทำ
เออ
คือทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นดวงหรือการแบบฟังอะไรมาอย่างเงี้ยหนูว่าจะเป็นคนที่ห้าสิบห้าสิบกับทุกเรื่องเพราะว่าอะไรที่หนูยังไม่ได้พิสูจน์หรือยังไม่รู้ด้วยตัวเองอ่ะหนูก็จะอยากแบบรอดูก่อนรอดูผลด้วยตาตาเนื้อตัวเองก่อนว่าเป็นจริงตามที่ได้รับรู้มาหรือเปล่า
อ่า โอเค ประมาณนี้
โอเคค่ะ
เรียบร้อยจ้า
ตรงนี้หน่อยค่ะ
เราเรื่องหรอเนาะ
เวลาขอวิ่งหน่อย
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
วิ่ง
ก็มีเรื่องครับ
มาดู
เฉยๆเฉยๆไม่มีอะไร
ตรงนี้หน่อยครับ